ครับ
อ่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้มาอัปเดตเทรนด์นาฬิกาเป็นไงบ้างคะ
ครับ
recap ให้ฟังหน่อย
ก็วันนี้เป็นโอกาสดีมากๆครับ วันนี้เป็นครั้งที่2แล้วที่ได้ร่วมงานกับ Central International Watch Fair ครับ ก็วันนี้มาแบบวันนี้เก่งใส่แบบ Grand Seiko ฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรือนที่รู้สึกว่าตอนที่เห็นแบบว้าวมาก เพราะว่าสวยมากๆ เพราะว่าเก่งอ่ะเป็นคนที่แบบชอบนาฬิกาที่เป็นหน้าปัดวงกลม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแบบชอบสายหนัง ใช่ครับชอบสายหนังมากๆเพราะรู้สึกว่ามันเป็นอีกอย่างหนึ่งที่แบบสามารถใส่ได้กับทุกลุคเลยแล้วเราเป็นคนที่แบบชอบของวินเทจอะไรแบบเนี้ย
เป็นคนเป็นสายคลาสสิกเลย
ใช่ คลาสสิกแต่ยังไม่มีเวลาแบบรวบรวมของแต่แบบเวลาถ้าแบบแต่งตัวเก่งก็จะมีความกลิ่นอายของคลาสสิกมีกลิ่นอายของพ่อครูหน่อยๆอะไรแบบนี้รู้สึกว่ามันเหมาะ กับช่วงนี้มากๆที่เขมจิรา on อยู่ฮะ
เป็นคนสะสมด้วยไหมคะ
เป็นคนสะสมไหมอยากสะสมฮะใช่จริงๆก็มีสองสามเรือนที่แบบได้มาแล้วก็เก็บไว้อยู่ใช่ครับตอนนี้ก็มองหานาฬิกาอยู่ก็พี่ๆสามารถแนะนำได้หรือว่าพี่ๆคนไหนแบรนด์ไหนอยากจีบก็ จีบได้
ขายตรงนี้เลย
พี่ พี่แกนไซโก้ก็จีบได้ครับ ครับ
ขายตรงนี้เลย
ขายเลย ครับผมแต่สวยสวยมากเพราะว่าตัวหน้าปัดเขาเป็นแบบคอนเซปต์
เอาฝากงาน
Moonlight ครับก็เป็นไม้ที่แบบทุกคนน่าจะ เคยเห็นใน Seiko หลายๆเรือนแต่อันนี้เป็นเรือนที่เป็นไม้ที่แบบ คอนเซปต์แบบกลางคืนก็รู้สึกว่าหน้าปัดแบบเขาสวยมากครับ ใช่
ฝากงานนะคะฝาก
ครับก็ยังไงขอฝากด้วยนะครับ Central International Watch Fair นะครับก็ทุกคนสามารถเข้ามาดูกันได้นะครับมีเลือกหลากหลายแบรนด์เลยนะครับที่สำคัญคือแนะนำเลยนะครับ Seiko นะครับคอลเลคชันนี้แบบสวยมากๆเลยครับนี่
วันนี้ฉายเดี่ยว
ครับ
วันนี้ฉายเดี่ยว
วันนี้ฉายเดี่ยวเลย
ใช่ วันนี้ฉายเดี่ยวก็จริงๆก็ แอบจะเจอน้องตอนเช้าแล้วว่าน้องมีงานรับอะไรแบบนี้ใช่ก็บอกว่าวันนี้แบบพี่มางานนะมาแบบมางานนาฬิกาใช่ว่าปีที่แล้วก็มาใช่
แล้วมีตัวไหนเล็งไว้แบบเหมาะกับน้องไหม
จริงๆรู้สึกว่า Seiko ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่แบบรู้สึกว่าเข้ากับ character น้องดีฮะอย่างตัวน้ำปิงจะมี character ที่รู้สึกว่ามีความ หวานมีความแบบความเข้มแข็งอยู่ในนั้นอะไรแบบเนี้ยหน้าปัดกลมหรือว่าสายหนังก็รู้สึกว่ามันเข้ากับน้องดี ใช่
แล้วออกงานถี่ขนาดนี้เราดูแลสุขภาพยังไง
ดูแลสุขภาพยังไงล่ะจริงๆช่วงนี้เรียกว่า balance ดีกว่า <laughs> ดูแลอาจจะยังแต่ก็พยายามแบบ นอนให้พอฮะแล้วก็พยายามดื่มน้ำทานอาหารอะไรแบบนี้ แล้วก็ balance เรื่องเวลาเพราะว่าจริงๆช่วงนี้เป็นช่วงที่รับงานด้วยแล้วก็ มีถ่ายเขมจิราฮะก็ยังไม่จบจริงๆอีกไม่กี่คิวก็จบแล้วครับก็น่าจะรู้สึกว่าน่าจะ balance ได้ดีขึ้นอะไรแบบนี้ใช่น่าจะหนักช่วงนี้แหละเพราะว่ามันมีช่วงถ่ายแล้วก็ช่วงรับงานไปด้วย ครับ
เป็นยังไงคะบรรยากาศดู EP 7กับ EP 8กับออกกับแฟนคลับครั้งแรก
โอ้โห จริงๆเรียกว่า EP 7ก็ทุกคนแบบเยอะแล้วอะไรแบบเนี้ยเรารู้สึก happy แล้วก็มีแบบมีธีมทุกอย่างที่มันเข้ากับ EP 7มากๆเลยฮะตอนนั้นที่แบบเราคิดกันมาแล้วเราเลือกเพลงด้วยที่เหมาะกับ EP 7 EP 8ก็เป็นอีกหนึ่ง EP ที่ทุกคนน่าจะว้าวเพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่ง EP ที่มีหลากหลายตัวละครเข้ามามีหลากหลาย dynamic ที่มันเปลี่ยนไปหลากหลายอารมณ์มากๆแล้วก็ มี love line มีเพลงให้ทุกคนแบบรอฟังอะไรอย่างเงี้ยใช่ซึ่งปล่อยวันนี้ด้วย
เพราะว่าวอลเพนหรือเปล่าคะที่ทำให้ทะลุ7
2 ทุ่ม
ล้าน
อะไรนะครับ
เฟน7 ล้าน
อ่า ครับก็อาจจะใช่นะ อาจจะใช่ฮะใช่ก็ จริงๆก็ EP 9ก็เป็นอีกหนึ่ง EP ที่อยากให้ทุกคนรอติดตาม ใช่ทุกคนอาจจะมองว่าที่ผ่านมาขมแล้ว EP 9อาจจะขมกว่า
อันนี้ spoil
อันนี้ spoil เรียกว่าใช้แบบรสชาติแล้วกันใช้ความขม ครับผม
ก็คือจากหวานเจี๊ยบไปสู่ขมปี
ก็อาจจะมีหวานบ้างเพราะว่าฟ้าทลายโจรก็ยังหวานได้เลยใช่ครับ
เซอร์ไพรส์ไหมคะแฟนคลับแต่งตัวแบบสุดยอดมากมาหาวัน EP 7แล้วก็ EP 8
โอ้โห จริงๆเซอร์ไพรส์มากๆนะทั้งพี่ๆแฟนคลับเก่งน้ำปิงแฟนคลับเติ้ลเฟิร์สรวมถึงแฟนคลับแบบนักแสดงทุกคนเลยทุกคนแบบ create มากๆเรื่องการแต่งตัวอะไรแบบเนี้ย ใส่มาเป็นแบบเป็นเทวดาบ้างอะไรเนี้ยแต่งเป็นลำพึงบ้างอะไรเนี้ยก็รู้สึกว่า ขอบคุณทุกคนมากๆที่สร้างแบบสร้างกระแสนี้ขึ้นมาแล้วก็ร่วมเล่นไปกับพวกเราทำให้มัน ทุกคนได้เห็นว่าเขมจิราแบบมีหลากหลายให้ทุกคนได้เล่น
cover เป็นพ่อครูก็
ครับ
เยอะ
ใช
ในโซเชี่ยล
คือเก่งอ่ะ
เริ่มมีเยอะแล้ว
ไถใช่ไหมก็จะมี cover ที่แบบเป็นพ่อครูแบบแต่งชุดมาใส่ลูกประคำอะไรแบบเนี้ยหรือว่าเป็นมีพี่ๆต่างด้อมอะไรแบบเนี้ยก็เอาแบบพ่อครูไปเล่นกับเมนของแต่ละคนอะไรแบบเนี้ยก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบน่ารักมากที่ ขอบคุณทุกคนที่แบบเผยแพร่เขมจิราแบบ ออกไปแบบกว้างมากๆเลยครับก็
มีเห็นใครที่แบบ cover เราแล้วแบบอ๋อ
ครับ
แบบเหมือนมากหรือแบบโดนใจ
เหมือนมากเหรอฮะก็จริงๆเยอะ <laughs> เยอะเยอะเยอะฮะอาจจะขอโทษที่จำชื่อได้ไม่หมดอะไรแบบนี้แต่ก็ ก็ที่เก่งเลื่อนดูแบบเยอะเยอะมากครับก็พี่ๆใน TikTok ก็
เนี่ยเออ
ครับเยอะเยอะครับ
เรียกว่าดูผ่านตาทุกคนเลย
ก็จริงๆก็มีผ่านบ้างมีกดไลค์บ้างโดยเฉพาะแบบคอนเทนต์ที่ มันเกี่ยวกับเพลงแล้วแบบมาใส่ในเพลงอะไรแบบเนี้ยเราแบบ เราจะ emotion แบบค่อนข้างเยอะอะไรแบบเนี้ยใช
พูดถึง่เพลงแล้ววันนี้มีปล่อยเพลงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับวันนี้มีปล่อยแบบเป็น OST ครับชื่อเพลงว่ามนตราก็ทุกคนน่าจะได้ฟังกันนิดนึงแล้วใช่
ได้พี่แอมมาแต่งอีกแล้วใช่ไหมเอ่ย
ซึ่ง ใช่ก็ได้พี่แอมมาแต่งอีกแล้วครับก็ขอบคุณพี่แอมด้วยครับ <laughs> ก็แต่ละเพลงคือโอ้โห แบบมันขลังจริงๆฮะใช่ก็ขอบคุณพี่แอมที่เอ็นดูมากๆก็ตั้งแต่โปรเจกต์แรกเลยจนถึงมาโปรเจกต์ที่2พี่แอมก็ยังแบบถ่ายทอดความรู้มอบโอกาสให้ตลอดเนี่ยขอบคุณดูมันดีด้วยขอบคุณดูมันดีฮะก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่น่าจะทำให้ทุกคนแบบภูมิใจแล้วก็ว้าวครับ
OST
ถ้ายอดวิวถึง1 ล้านภายในไม่ถึง24 ชั่วโมงนี้มีเซอร์ไพรส์ให้แฟนคลับไหมคะ
เซอร์ไพรส์เหรอฮะ จริงๆจริงๆก็มีคอนเทนต์แบบสต็อกไว้อยู่ฮะใช
เออ่
ก็อาจจะพูดตอนนี้ไม่ได้
เออ
<laughs> ครับใช่
มี OST ที่แบบจะรอออกอีกไหมคะ แบบของเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยพอจะ spoil ได้ไหมแบบตอนไหน
จริงๆจริงๆก็มีของพี่เติ้ลนะมีของพี่เติ้ลที่รอปล่อยอยู่เหมือนกันครับก็ทุกคนน่าจะได้ยินมานิดนึงแล้วล่ะใช่ครับก็จริงๆมีน้องสมมุติด้วยช่วงนี้ก็ฝากทุกคนแบบ ฟังน้องสมมุติด้วยของน้ำปิงนะครับก็เป็นเพลงแรกของน้องเลยอยากให้ทุกคนแบบเอ็นดูแล้วก็ support น้องด้วยนะครับผมตอนนี้1 ล้านวิวแล้วใช่ ฝากพี่ๆทุกคนแบบ
จะมี featuring ไหมคะกับน้องน้ำปิง
ฟังด้วย โอ้ยเดี๋ยวจริงๆมีคิดเหมือนกันครับว่าแบบจะร้องกับน้องอยู่ใช่ครับ ก็รอฟังรอฟัง
ขึ้นแท่นเป็นขวัญใจพี่อ้ำ
ครับ
ขึ้นแท่นเป็นขวัญใจพี่อ้ำพี่อ้ำแบบว่า
<laughs>
<laughs> กรี๊ดอยู่ตอนนี้ลืมแล้วซีรีส์จีนนะ
ครับผม ก็
เป็นไหวไป
ก็ขอบคุณพี่อ้ำมากๆเลยครับจริงๆก็เซอร์ไพรส์ตั้งแต่ติดต่อแบบเข้ามาแล้วก็น้ำปิงบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะได้ร่วมงานกับพี่อ้ำนะอะไรแบบเนี้ยแล้วก็พี่อ้ำแบบโปรโมทให้เต็มที่เลยครับก็เดี๋ยวเจอกันวันงานครับใช่
จริงๆมีความชื่นชอบพี่อ้ำอยู่แล้วหรือว่าติดตามพี่อ้ำอยู่แล้ว
ครับ ใช่จริงๆเก่ง เก่งเก่งติดตามผลงานพี่อ้ำมาตั้งแต่
ดีนะ ดีนะ
ตั้งแต่
เก่ง
มาตั้งนานแล้ว
ติดตาม
ตั้งแต่ก่อนเข้าวงการ
ผลงานพี่อ้ำมาตลอดผลงานของพี่อ้ำเลยใช่ครับก็รู้สึกว่าอุ้ยแบบมันเป็นโอกาสที่เราไม่เคยคิดเลยนะว่าแบบเด็กคนหนึ่งจะวันหนึ่งจะมาร่วมงานกับพี่ๆแบบเบอร์ใหญ่ได้อะไรแบบเนี้ยได้เจอแบบพี่ๆในวงการรู้สึกว่าเป็นอะไรที่เกินความคาดหมายของเก่งมากๆก็ขอบคุณ พี่ๆทุกคนในวงการครับที่เอ็นดูครับขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนเลยก็หวังว่า งานข้างหน้าก็พี่ๆ ดาราทุกคนก็ชวนไปได้ครับไปทำงานได้
จะรึกไว้ในประวัติเราได้ว่าพี่อ้ำเขาไม่เคยแบบว่าสุดแบบวีดใครคนไหน่เลยนะเคย็มาแล้ว
ใช ก ทุกวันนี้นั่งนั่งนับว่าเฮ้ยเราจะได้แบบเจอพี่ๆคนไหนบ้างที่เป็นแบบเบอร์ซูเปอร์สตาร์อะไรแบบนี้หรือคนในวงการก็ทำคอนเทนต์กันอะไรรู้สึกว่าอุ้ยมันเป็นช่วงที่แบบ happy มากที่ได้ทำงานแบบหลากหลายได้เจอกับทุกคนหลากหลายแบบไม่ว่าจะเป็นนักแสดงผลงานเพลงอะไรแบบนี้รู้สึกตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆเลยครับ
เจอแล้วจะเขินพี่อ้ำไหมเนี่ย
ครับ
จะไปวันงานจริงจะเขินพี่อ้ำ
ก็เก่งว่าน่าจะสนุกฮะเพราะว่า จริงๆมีน้ำปิงอยู่ก็เก่งรู้สึกว่าวันนั้นน่าจะเป็นวันที่ คอนเทนต์น่าจะเยอะมากๆทั้งน้ำปิงทั้งพี่อ้ำน่าจะแบบคุยกันสนุกใช่ใช่เดี๋ยวรอดูคอนเทนต์ที่แบบจะออกมา ครับแต่ตอนนี้นั่งคิดแล้วเอ้ยไปเก่งน้ำปิงจะทำคอนเทนต์อะไรกับพี่อ้ำดี <laughs> ใช่ ครับ ใช่
ค่ะ
เดี๋ยวฝากงานนี้หน่อยค่ะ Central International
ครับ ใช่ครับก็ยังไงขอฝากด้วยนะครับงาน Central International Watch Fair นะครับก็ใครที่ชอบนาฬิกานะครับสายใช้สายสะสมนะครับก็สามารถมาดูที่นี่ได้มีให้เลือกหลากหลายแบรนด์เลยนะครับผมก็ยังไงขอฝากด้วยนะครับก็ขอฝาก Grand Seiko ด้วยนะครับก็บอกเลยว่าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งคอลเลคชันที่แบบอยากให้ทุกคนได้มาเห็นกับตาเนื้อจริงๆนะครับน้องสวยมากๆนะครับแล้วก็มีเรื่องเล่ามีเรื่องราวหลากหลายให้ทุกคนได้สัมผัสนะครับก็ขอฝากด้วยครับผม
ก็ฝากผลงานด้วยเลยค่ะ
ครับก็ ผลงานนะครับก็ตอนนี้เขมจิราต้องรอด EP จะ9ครับผมจะ9เข้าสู่ EP ที่9แล้วนะครับก็ยังไงก็ ฝากทุกคนด้วยนะครับฝากบอกต่อฝากดูฝากทำคอนเทนต์ฝาก support ทุกคนด้วยนะครับตอนนี้รู้สึกว่ามันเป็นบรรยากาศที่คลึกครื้นมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนส่งต่อสิ่งดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับให้ส่งน้องให้ไปได้ไกลที่สุดเลยนะครับใช่แล้วก็ฝาก OST ทุกผลงานเพลงในเขมจิราต้องรอดด้วยครับแล้วก็ผลงานส่วนตัวด้วยฮะปีนี้มีให้รับชมแน่นอนครับ ขอบคุณครับ